ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมาให้ย่าช่วยหน่อย พกความแพ้พ่าย จากใต้เมื่อรักมีรอย หัวใจเหงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้ ลงรถทัวร์มาหาย่าโม ร้องไห้โฮ แม่สาวทักษิณทำพี่ รักหลานกรมหลวง หลอกลวงให้ช้ำชีวี ทุ่มใจเต็มที่ ทำหัวใจพี่ปวดร้าว จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพร สุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกาแฟทำฟาว จริงใจเพียงเจ้า เรือรักรมเพราะหนุ่มสวนยาง ลงรถทั่วเมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง แววเสียงเพลงแคน จากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมื่อห่าง กลับมารักษาแผลใจ ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา สุดเววา ใจหายเมื่อไกลสว่าง แววเสียงเพลงแคน จากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมื่อห่าง กลับมารักษาแผลใจ